เร็วไปกัดเร็ว อืม โอ้สั่นดิกๆเลย สั่นดิกๆเลย จ๋า แก้วจ๋านี่แก้วเนี่ย เลี้ยงเลยแก้วตัว เป็นลม ไปตลาดมา ครับเนี่ยแก้วจะไม่เสียงดัง จะไม่ร้องโวกเวก นี่ นี่คือแก้ว แก้วแสนรู้ ช็อกโกแลตมาเร็ว นี่คือ แก้ว ฉีกฉีกช็อกโกแลตให้แม่ เร็วๆฉีกครับ เร็วน้ำตาลตก น้ำตาลตก ครับ มีการลม มีหายใจ